สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีทุกๆคนค่ะกับเช้าของวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้นะคะคณิตศาสตร์นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องของการบวกนะคะ วันนี้ครูต่ายจะมีอะไรให้เด็กๆทำนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำนะคะ เราครูต่ายมีนิทานสนุกๆเกี่ยวกับการบวกนะคะ มาให้เด็กๆดูนะ จะเป็นนิทานอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเขาจะบวกเลขอะไรกันบ้างนะจ๊ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พอแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วนั่งตัวตรงนะ นั่งตัวตรงก่อนนะคะ แล้วเรามานิทานไปด้วยกันเลยค่ะ ว่านิทานเรื่องนี้จะเกี่ยวกับการบวกอะไร เขาบอกว่าแบ่งปันกันให้สนุกนะคะ มาฟังกันนะคะ มาแล้วมาแล้ว
เรื่อง แบ่งปันกันให้สนุก เล่าโดย คุณแม่กิ่งแก้ว
ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมคะ
พี่ซังกับน้องบ๊วยเป็นพี่น้องฝาแฝดกัน เช้าวันหนึ่ง ขณะน้องบ๊วยกำลังนั่งเล่นของเล่นอยู่กับพี่ซัง น้องบ๊วยก็สังเกตพบว่า ของเล่นของพี่ซังนั้นมีมากมาย และแตกต่างกันหลายแบบ จึงเอ่ยถามด้วยความสงสัยว่า พี่ซัง ทำไมพี่ซังมีของเล่นเยอะจัง พี่เอามาจากไหนอ่ะ อ๋อ เพื่อนๆให้พี่มานะสิ พี่ซังมีตั๊กแตนสาน5ตัว เพื่อนๆให้มาอีก5ตัว พี่ซังจึงมีตั๊กแตนสานรวม10ตัว พี่ซังมีตุ๊กตาชักใย3ตัว เพื่อนๆให้มาอีก1ตัว พี่ซังจึงมีตุ๊กตาชักใยทั้งหมด4ตัว พี่ซังมีตะกร้อสาน1ลูก เพื่อนๆให้มาอีก2ลูก รวมพี่ซังมีตะกร้อสาน3ลูก พี่ซังมีปลาตะเพียนสาน4ตัว
Go.
เพื่อนๆให้มาอีก3ตัว พี่ซังจึงมีปลาตะเพียนสาน7ตัว พี่ซังมีเต่ากะลา3ตัว เพื่อนๆให้มาอีก2ตัว รวมพี่ซังมีเต่ากะลา5ตัว พี่ซังมีควายดินเหนียว5ตัว เพื่อนให้มาอีก1ตัว รวมพี่ซังมีควายดินเหนียว6ตัว เรื่อง แบ่งปันกันให้สนุก เล่าโดย คุณแม่
อ้าว เด้งกลับนะลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่กี่ถึงไหนแล้วเนี่ยค่ะตรงนี้
6ตัว พี่ซังมีกังหัน6อัน เพื่อนๆให้มาอีก3อัน พี่ซังจึงมีกังหันรวม9อัน พี่ซังมีหม้อข้าวหม้อแกง1ชุด เพื่อนให้มาอีก1ชุด พี่ซังจึงมีหม้อข้าวหม้อแกง2ชุด พี่ซังมีป๋องแป๋ง5อัน เพื่อนๆให้มาอีก3อัน รวมพี่ซังมีป๋องแป๋ง8อัน ทำไมเพื่อนพี่ซังใจดีจัง บ๊วยอยากมีเพื่อนแบบพี่ซังบ้างจังเลย เพื่อนๆไม่ได้ให้ของพี่ฝ่ายเดียวหรอกนะ พี่ซังก็ให้ของเพื่อนๆเหมือนกัน บ๊วยก็ต้องรู้จักแบ่งของให้เพื่อนๆเล่นด้วย ไม่ใช่นึกอยากจะได้ของของคนอื่นฝ่ายเดียว หรือหวงของไม่แบ่งให้ใครเลย ใครเขาจะอยากแบ่งให้เราล่ะ ดีละ งั้นบ๊วยจะแบ่งของให้เพื่อนบ้าง
จบไปแล้วนะคะ นิทานเห็นไหมคะ การแบ่งปันเห็นไหมพี่ซังมีของเล่นแล้วเพื่อนๆเอามาเพิ่มให้อีกนะคะ การเพิ่มขึ้นก็คือการบวกนั่นเอง บวกกันแล้วจำนวนของเล่นของพี่ซันก็จะเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ เมื่อวานคุณครูต่าย ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด2หน้านี้ใช่ไหมคะทำกันหรือยังเอ่ย ใครทำแล้วขอดูหน่อยสิ
ทำละกัน ไม่ได้ค่ะ
ใครทำแล้วยกมือขึ้น ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลย เดี๋ยววันนี้นะคะครูต่ายมีอะไรให้เด็กๆทำนะคะวันนี้เราจะมาทำการบวกด้วยกัน ให้เด็กๆไปเอาสมุดมาจ้ะ
กลม
เราจะใช้สมุดนะคะ
มอ
เรามาทำการบวกด้วยกันดีกว่า
โบ
แต่ฝึกหัดบ่อยๆ เราจะเป็นคนเก่งนะจ๊ะ ทำเรียนรู้แล้วต้องลงมือปฏิบัติด้วย เพราะฉะนั้นไปเอาสมุดมาค่ะ วันนี้จะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยวาดรูปดอกไม้ให้ด้วยนะคะ วันนี้ครูต่ายจะเอาดอกไม้แสนสวยให้เด็กๆจ้า เด็กๆเปิดสมุดแล้วนะคะ รบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ วาดรูปดอกไม้เหมือนที่ครูต่ายวาดเลยนะคะ ให้เต็มหน้ากระดาษเลย
แม่ทำได้
ให้คุณแม่หรือคุณพ่อนะคะ วาดรูปดอกไม้ให้หน่อย
แม่ว่า คุณครูว่ากับเรื่องนะ
วาดใหญ่ๆเลยนะคะ เอาใหญ่ๆเลย แล้วครูต่ายจะให้ทำอะไรต่อ เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะจ๊ะ
อันใหญ่ๆเลย
วันนี้ครูต่ายมีตัวเลขกำหนดค่ะ จะมาให้เด็กๆคิดช่วยคิดเลขหน่อย
คุยเนี่ยชูไว้ให้ชูไว้
ก็ให้
แม่อันนี้ก่อนแม่วาดดอกไม้ให้เธอดูก่อน
ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยวาดดอกไม้ เดี๋ยวตัวเลขกับตัวหนังสือให้เด็กๆเขียนเองนะคะ ฝึกเขียนเองนะคะ เราจะได้เก่งๆนะ ค่ะ พ่อคุณแม่วาดให้ก่อน ใครเสร็จแล้วบอกครูต่ายด้วยนะจ๊ะ
ครูเขียนตัวเลขเอง
ถ้าคุณพ่อคุณแม่วาดดอกไม้ให้เด็กๆแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะจ๊ะเขียนตรงกลางก่อนนะคะ นี่ตรงกลางของเกสรดอกไม้เขียนว่าการบวก ค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนตัวเลขนะคะ ตามที่ครูต่ายเขียนเลยนะ ตัวเลขสีแดงๆนะคะ ตัวเลขสีแดงๆเห็นไหม1 บวก 1ครูต่ายทำเป็นตัวอย่าง1กีบนะคะนี่1 กีบของดอกไม้
เขียนใกล้ๆนี้ คือเธอจะไม่พอ
1 บวก 1 เท่ากับ2นะ
เล็กๆ
เขียนตรงนี้เขียนตรงนี้เขียนก็
คะนี่
ตัว
วาด
ไก่ตรงนี้
เล็กๆอยู่ตัวใหญ่ไป
รูปด้วย ข้อต่อไปครูต่ายกำหนดโจทย์ให้เด็กๆนะคะ
ไม่เอาไม่เอา
ก็คือ2บวก2จะเท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาวาดรูปแล้วก็หาคำตอบด้วยกัน
ที่อยู่ใน
ต่อไป3บวก3จะเท่ากับเท่าไหร่นะ4บวก 4จะเท่ากับอะไร
บวก
แล้วก็5บวก
บวกเครื่องหมายบวกยังไงใส่เครื่องหมายบวก
5จะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ
ใส่เครื่องหมายบวกก่อน
ตัวเลขไม่ต้องเขียนตัวใหญ่นะลูก เดี๋ยวเราจะวาดรูปไม่ได้นะคะ ตัวเลขตัวเล็กๆนะคะ ไม่ต้องใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะวาดรูปไม่ได้ ครูต่ายทำตัวอย่างไว้ให้1กีบแล้วนะคะ นี่กีบนี้ที่เป็น1บวก1นะคะ เดี๋ยวครูต่ายจะให้เด็กๆวาดรูปจำนวนนะจ๊ะ อย่างเช่น วงกลม1วงบวกวงกลม1 วง
ต้องกลับ
เท่ากับวงกลม2วงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวกีบอื่นๆเดี๋ยวเราก็จะวาดรูปเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เขียนตัวเลขก่อนเลย
ตัวใหญ่แล้วง่าย
กลับเขียนยังไง
เดี๋ยวจะทำให้ดูอีก1
อ่า
ไม่ใช่
ข้อ
สอง
อย่าเธอได้ไม่พอเขียนรายการมีตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวเลย
นะคะแล้วที่เหลือให้เด็กๆทำเอง
ก็เขียนวงกลม ของครูต่ายวงกลมหนึ่งวงบวกวงกลมอีกหนึ่งวง
ตามใจ ทำเลยในวงกลมเขียนแล้วก็เขียนเลย
เครื่องหมายบวกแล้วลูก
ถ้า
ดูสิ
ให้
เล่น
ไม่ชอบฟังเลย พอเลย
เท่ากับสองวงหนูต้องทำวงให้มันเล็กกว่านี้นะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่พอวงกลมหนูมันจะเลยออกไปข้างนอกไม่ใช่ หนูดูตัวอย่างสิลูก เนี่ยเอาบวกใส่เครื่องหมายบวก เอาวงกลมหนึ่งอัน เครื่องหมายเท่ากับ
เด็กๆไม่ต้องวาดวงกลมใหญ่นะคะ
เครื่องหมายเท่ากับอยู่ไหน
ลูกเอาเล็กๆนะคะ ไม่งั้นหนูจะเขียนไม่พอนะจ๊ะ
แล้วก็วงกลมอีกสองอันเท่ากับวงกลมสองอัน
เล็ก
เอาสีมาวาดออกมา
ๆเรามาดูข้อต่อไปนะคะ
เออ
เดี๋ยวครูแต่จะทำ
แล้วนี่ล่ะเลขหนึ่งหายไปไหน
ข้อนะคะ เด็กๆทำไปนะจ๊ะ
หนูเขียนเลขหนึ่งตัวนี้แค่นี้เองแล้วทำไมตัวนี้หนูเป็นเปรตอะลูก ต่อไปสองบวกสอง
ข้อนี้นะคะ2บวก2เราก็จะมาวาดเลยค่ะ2ก็คือต้องมีวงกลม2วงนะคะ เอาให้เป็นวงกลมเลยนะครูแต่อาจจะไม่เป็นวงกลม หรือว่าใครอยากจะเอาหัวใจสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กเลย2บวก2
เป็น
มาหน้านี้
เท่ากับอะไรนะ เราก็มานับรวมกันเลยนะคะ1 2 3 4บวก2เท่ากับ4นั่นเอง เราก็วาดรูปเลยนะคะ
สองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่คะเขียนตัวเลขลงไปเนี่ยตัวเลข
พอได้
สองบวกสอง
วาดรูปเสร็จแล้วก็เอาคำตอบไปเขียนเป็นตัวเลขเลยนะคะ
เท่าไหร่ สองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่
1 2 3 4เห็นไหมก็เขียนเลข
คิดเองสิลูกสองบวกส่องเออ
สี
แบบนี้นะคะข้อต่อไปทำเองนะครูต่ายทำตัวอย่างให้ดู2ข้อแล้ว ข้อต่อไปทำเองเลยนะคะ3บวก3 4บวก4แล้วก็5บวก5ค่ะ
อันนี้เขียนให้มันตัวเล็กๆลูกเดี๋ยวมันจะไม่พอขยับไป
อีกแล้ว
ทำวงกลมเล็กๆเป็นไหม ขยับมาให้ตรงนี้อ่ะ ทำให้ครึ่งเดียวพอแค่นี้ อ่ะหนึ่ง สอง บวก สอง
มานี่เลยเรา
เท่ากับ วงสี่ลูก เออเล็กๆแค่นั้นพอ
มาหน้าเรา
ต่อไป
คนนี้หรอคนนี้หรอ
นี่ ต่อมาข้างล่างนี่ข้างล่างนี่
มานี่
เขียนเลขสามให้ชี้ตรงนี้เขียนเลขสาม
เออ มาจ้าง
เขียนสวยๆเขียนเลขสามตรงนี้
มานี่เลยเรา
สามบวก สาม เท่ากับค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะสามบวกสาม เออ
B B I C C B B I C B
เขียนเลข6ด้วยสิ
นั่งลง
เนี่ยตอบด้วยสิตัว3เท่ากับ6เขียนเลข6
ลงมาใช่ไหม
6ไปทางไหนหันหัวไปทางไหน
เอามาตามเรา ไป เอาเรา
อะไร
โจเซฟทำเลยครับลูกโจเซฟเซฟทำเลย
ถ้าหนูจะโค้งก็โค้งให้มันดีๆโค้งตั้งแต่แรกถ้าจะไม่โค้งก็เขียนตรงลงแล้วก็ม้วนเลย
สอนแม่จะไปทำอย่างอื่นก่อนป้อนข้าวหมูเนาะ
ก็เขียนตัว B ลูก6คือการเขียนลงมาแบบนี้แล้วก็ม้วนแบบนี้เลยนี่คือ6ไอ้ที่หนูเขียนครั้งแรกอ่ะมันคือตัว B
เขียน
เขียนให้อยู่บนเส้นสิลูก
ทำไม
พี่พูดมาแล้วพี่พุธเอาสมุดคณิตมาเลยนะครับแล้วให้คุณพ่อวาดรูป
ขยับไป ที่เหลือตั้งเยอะแยะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้
ตรงไหนอ่ะ
ดอกไม้ให้หน่อยนะคะ วาดรูปดอกไม้ให้เต็มหน้าเลยนะคะคุณพ่อใหญ่ๆเลยค่ะ
1 2 3บวกอีก3ใส่เครื่องหมายบวก
รู้ว่าวงกลม
อีก3ไม่ต้องใหญ่มากไม่พอ เขียนเครื่องหมายเท่ากับเขียนเครื่องหมายเท่ากับตรงเขียนเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้
ดินสอละลูก
เนี่ยเครื่องหมายเท่ากับ ก็ข้างหลังนี่ไงลูกเนี่ยเขียนเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยเท่ากับ แล้ววงข้างล่างนี่6วง
เท่ากับ
6วง
จ้ากะ
ให้มันเป็นวงกลมสวยๆ
สอง
แต่มีเรื่องมีอยู่สองสี่เรื่อง
ฟ้าเขียนให้
เนี่ย
ต้องวาดรูปใช่ไหม
4 เท่าไหร่ต่อไป
ไหมดูแล้วก็
วง
อ่า
ทำเรา
น้อย
อืม
เดินแบบนี้
ต่อไป
ไม่รีบหน่อย
ตรงนี้ นี่เหรอ4บวก4 เขียนนี้
หนึ่ง สอง
4บวกก่อนสี่เครื่องหมายบวกอยู่ไหน บวก ให้อยู่ตรงเส้นสิลูก บวกต่อไปบวก4
ไปได้ทางนี้
เลข4อะไรเป็นตะเกียบไปเขียนสวยๆเลข4อ่ะ
อ๋อ แล้ว
4บวก4เท่ากับเครื่องหมายเท่ากับค่ะ
จะ
อืม
ข้างบนก็ได้
4บวก4เท่ากับเท่าไหร่ นับซิเอานิ้วข้างนี้มี4ข้างนี้มี4เป็นเท่าไหร่8เลข8ค่ะ
วาดรูปแล้วนับจำนวนรวมกันเลยนะคะ การบวกก็คือการนำจำนวนมารวมกันนะคะนับรูปภาพรวมกันแล้วใส่คำตอบเลยจ้า
สอง
ก็เขียนวงกลมตรงนี้4วงก่อน
อืม เสร็จแล้ว1 บวก 1ได้เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยเราขึ้นมาอย่างเงี้ย
พี่พุทธเขียนพี่พุทธวาดรูปเลยนะครับรูปตามโจทย์ที่ครูต่ายกำหนดเลยนะแล้วนับจำนวนแล้วไปเติมคำ
เครื่องหมายบวก สี่วง
ใกล้ก็
ตอบนะคะ
เลย เป็นไร
ใกล้จะ
อีกสี่วงในแถวนี้แหละ
พี่ใกล้ทำไมอ่ะ
สี่วง
อ่า
สี่ สองเท่ากับ จะไปเขียนใกล้
นี่เขียนเลขสองลงไป
ได้กี่
เนี่ยเลขสอง
วงหนึ่ง ใส่เครื่องหมายเท่ากับ
เขียนตรงช่องนี้ไงบรรทัดนี้ไง
ตรงนี้ข้างหลัง
บรรทัดนี้
ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ต้องเขียนวงกลม8วงเขียนบรรทัดนี้ 8 วง
ให้มันสุดบรรทัดเว้ยให้มันเต็มบรรทัดไม่เต็มบรรทัด
กี่อันอ่ะ
เนี่ยเขียนให้มันตรงบรรทัดเนี่ยเส้นบรรทัดเนี่ยครับ
เราเนี่ยนะสอง
นี่ ว่า
นี่กายสอง
เท่าไหร่นะกี่วงแล้วนะ
ดู
ห้า
บวกสองนะก็จะเอาสอง
เขียนตัวใหญ่ๆให้เต็มบรรทัด เลขสอง
ต่อไปบรรทัด
ตัวใหญ่
นี้เท่าไหร่คะ 5 บวก
5 บวก
5เขียนเลข5 บวก 5
มันก็บวกอะไร
ใหญ่เกินเหรอ
ไม่ใช่ให้มันเต็มบรรทัดสิเนี่ยอย่างเงี้ยน้องเขียนแค่ครึ่งบรรทัดเองเนี่ย
เครื่องหมายบวกนะคะ บวกไป5
เขียนเท่าไหร่
เท่ากับเท่าไหร่คะ
ลากไปให้ถึงบรรทัดเนี่ยเนี่ย
เกือบ 10
เครื่องหมายเท่ากับก่อน
บรรทัด 2 บวก 2เท่ากับเนี่ยเห็นไหมคุณครูก็ตอบให้แล้วเนี่ย แล้วพี่พุทธก็เขียนทำวงกลมไข่ไก่ใส่ลงไป
มันจะกลายเป็นเลขอะไร
ใช่
วงกลม5 วง
พี่พุทธก็ทำวงไข่ใส่
สิ
วงกลมๆเขียนเลขศูนย์ตรงนี้ ใหญ่ๆแล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกกัน
ข้างบนสองบวกสอง
เครื่องหมายบวก
กับ
แล้วก็วงกลม
บวกอีกเท่าไหร่คะ
แล้วก็เท่ากับ
5
5วงเล็กๆไม่ต้องใหญ่เดี๋ยวไม่พอ
กับเป็น
2
เป็นไข่สองบวกไข่สองอัน
นะ
4
เครื่องหมายเท่ากับ
เท่ากับสี่
เห็นเครื่องหมายเท่ากับ
2
เท่ากับ
โอเค
อันนี้2 บวก 2 เท่ากับเอาขึ้นมา2
วงกลมตรงนี้เป็นเท่าไหร่
นิ้ว
10
แล้วก็นับ
10 วงครบ
หักไปทีละนิ้ว
อันนี้
หนึ่ง
บวก
10เลยค่ะ
สอง
อันนี้
สาม เออ
เขียนเป็นไงอ่ะ
ก็นี่ไงสี่เรือใบไง
เนี่ยเหรอ
เขียนให้เต็มบรรทัด
ไม่ต้องบวก
ขีดก่อนขีดลงมาแล้วก็โยกข้างหน้า แล้วก็ลากลงตรง
ครบ10หรือยังนับสิ
ครบแล้ว
ก็ขีดนี่ไปข้างหลัง
1 3 4 5
ไม่เห็นสวยเลยล่ะ
6 10
โอเค
ก็เขียนอย่างนี้ไง
ระบายสีไหมคะ
เนี่ยก็เขียนขึ้นมาตรงๆอย่างนี้แล้วก็ลากไปไง
ระบายสีด้วยนะคะระบาย
เออเออ
ย่อใหม่
แล้วก็เขียนวงกลม
ใบไม้ให้สวยๆเลยนะจ๊ะ
สองอัน นี่ไงเห็นไหม
มันยาวมาถึงนี่เหรอ
ใช่ไม่พอก็ตรงมาข้างล่างก็ได้อ่ะ เขียนได้
อืม
วงเล็กๆก็ได้ หนึ่งวง
เท่ากับ
สองวงแล้วก็หมายบวก แล้วก็วงกลม
เท่ากับ ไหม
แล้วก็เท่ากับ แล้วก็วงสี่วง
ตอนนี้ หนึ่ง มือมาสามนิ้วสามนิ้วอย่างนี้ทำ
ตรงดอกไม้นะคะ
อืม
เอาสีเขียนแปะขอบๆแบบนี้ก็ได้นะคะ
อ่า
ไม่ต้องระบายทับตัวหนังสือนะ
อืมเร็ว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 
ระบายสี
ขอบมัน
เท่าไหร่
ใช่
ถ้าใครเสร็จแล้วนะคะ
สามบวกสามเท่ากับเท่าไหร่อ่ะเอาขึ้นมาสามนิ้ว อย่างละสามนิ้วแล้วก็นับไปเลย
เหรอ
เออ หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
โอ๊ะ
สี่
บวกสามเท่ากับ
ห้า เออหก
ขอบที่คุณแม่วาดให้เลย
เขียนเลขหกลงไป นี่ไง เขียนเป็นไหมเลขหกนี่ไง
บอกเป็นไง
ไหน
นี่ไง
แล้วคุณครูระบายสีขอบขอบมันเหรอ
ใช่คุณครูระบายสีขอบ
เดี๋ยวต้องเขียนข้างในให้เสร็จก่อนนะคะ
แล้ว ไม่ต้องเขียนตรงนี้เดี๋ยวมันจะโดนรูปภาพ
เรา
อ่ะเรียนรีบเขียนรีบเขียน เขียนวงกลมสามวง
เร็ว
หนึ่งวง สองวง สามวงบวกกัน
เร็ว
หนึ่ง
เร็ว
วง สองวง สามวง
นี้บรรทัด
เท่ากับ
เออ
หกวง
ใช่เว้ย
ปากขยายอันนี้ให้
อะไรนะ นี่
แล้วก็ วงกลม หนึ่ง สอง สาม สี่
ยา
ห้า ห
เขียน
กวงสี่บวกสี่เท่ากัน ขึ้นมาสี่นิ้ว
แล้ว
นับหนึ่ง สอง
อย่าเร็ว
สาม 5
แล้วพูดไม่ฟังเนี่ยถูกโมโห ทำไมมามัดโมโห
จะไป
ก็ฉันไม่ฟังอ่ะ
เขียนเลข8ลงไป
แล้ว
ตรงไหน
นี่
แล้ว
อันนี้เลข6ใช่ไหม
นะโอ้
นี่เลข8
ด้วยสามเท่ากับ
เลข8
ฉันชอบคุณโต
ไข่2ใบ
อย่าไปใกล้เท่ากับทำไมกับตัวนี้เว้ยแล้วก็เป็นดีเลย
เข้าวงกลม
เขียนอะไรเขียนได้หก
1 2
สาม
3 4บวกกัน
เจอ
1 2 3 4แล้วก็เท่ากับ1
ลูกอะไร
2 3 4 5 6
กบราคา
7 8วง5บวก5เท่ากับ เอาขึ้นมาอย่างละ5
ตรงนี้
นับ1 2
แล้ว
3 5
รู้
เท่าไหร่10เขียนเลข10ลงไปเลข1กับ0
หนึ่งกับ
เนี่ย1กับ0
ตัว
เขียนลงไปตรงนี้
มันเยอะไหม
มันเยอะที่สุดเนี่ย10 นิ้วเลย แล้วก็ ใส่ วง1 2 3 4 5บวกกัน
ไม่ฟัง ไป
เท่ากับ10วง1
โอ้โห
2 3
สวยเลยค่ะ
4 5
คุณครู
7
เสร็จแล้ว
จ๋า
8
เอาสีไม่จ๋า
9 10
เอาสีพิงค์อะไรตรงนี้ใช่ไหม
เอาสีมา
ใช่
ไม่
ระบาย
ต้องเอาโดนตรงนี้หรอ
โดนตรงกลาง
ใช่
ห้ามหรอ
เอาสีเข้มเหมือนกล้องเกีย
ใช่
กินอะไร
นี่
เอาให้เอาไว้ตรงนี้ไหม ไม่ต้องเอาไว้ตรงนี้หรอ
โอ้
ไว้แค่ขอบ
น้องบูเสร็จแล้วสวยมากเลยค่ะ พี่บูไหนกล้ามถือแบบตั้งๆใกล้ๆอีกนิดนึงได้ไหมคะครูไปไม่เห็นข้างบนลูก โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยยอดเยี่ยมมากค่ะเก่งมากลูกจ๋า
เท่ากับ
เก็บอุปกรณ์ของตัวเองให้เรียบร้อยด้วยนะคะ นี่การบวกก็คือการนำจำนวนมารวมกันนะคะจะได้คำตอบที่มาก
เท่ากับ
เนี่ยล่ะ
ขึ้น เด็กๆวาดรูปแล้วก็จะได้คำตอบเลยนะจ๊ะ
นี่สีพิงค์
ไม่จ๋า ต้องเป็นปะแต่
แล้วก็ว่าปัจจัย
ว่า
กินไปก่อนทำเลยทำ
น้ำ
ลุก
หารเท่ากับไหม
ที่น้ำอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ก็ว่าปัจจัย
ใช้ไหม
ที่
นอนเปียกนะหมดเปียก
แต่มัน
อืม
ไม่ใช่
สีเขียวให้ลูก ก้านสีอะไรบอกป๊าให้ป๊าต้องพูดทำเองสิลูก
เอ้ยกัน ทำไม กันถ้าเราไปพื้น
คุณต้องมาสีเขียวสิลูก
ไปห้า
อืม เดี๋ยวน้องพุธก็ระบายจุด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 เนี่ย
นะว่าอย่างไม่พอว่านะ
อืมนี่ข้างในนี้ นี่
ซ้าย
แล้วเอาเนื้อหลาอะไรไหมอ่ะ
ระบายสีเขียวดิ
ระบาย
นะ
อันนี้สีเขียวน้องพุธก็ระบายสีเขียวดิจุดจุด
มันเล็กเล็ก
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นี่มันใหญ่ไป เพราะว่ามัน
เนื้อ มันไม่ระบาย
อันนี้ไงคุณล่ะ
ก็
เนี่ย
ระบายเข้าไป เดี๋ยวเร็ว
เพื่อนสิระบายเลยครับ
ไม่ทั้งสี่ ไม่ทั้ง
ไม่สิ่งนี้ต้องอยู่ตรงนี้
ไม่
ต้องอยู่
อยู่ตรงกันนะ
ต้องอยู่
ใน
ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้นะ
อืม
ใช่
ลูก
เอาอีกไหมในกระเป๋าอ่ะ
ครับ
เท่ากับ6
ระบายนี่ก็ระบาย
อาย
4
น้ำ
ใครทำเสร็จแล้วนะคะ เก็บอุปกรณ์ของให้เรียบร้อยเลยนะคะ
รีบระบาย
เวลาของครูต่ายจะหมดแล้วนะจ๊ะ
ใครไป
ใครเสร็จแล้วให้ครูต่ายดูได้นะคะ
ให้คุณต่ายดู
ใครครูต่ายขอดูหน่อย พี่พุทธเสร็จ พี่พุทธขอใกล้อีกนิดนึงได้ไหมคะครูต่ายไม่เห็นค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ พี่พุทธเก็บอุปกรณ์เลยนะคะ
เอาให้เสร็จลูก
อืม
เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันตอนบ่าย
อันนี้เดี๋ยวระบายสีก่อน
อะไรก็
สองนะคะ เด็กๆเวลาของครูต่ายจะหมดแล้ว
มากมาก
ใครทำเสร็จแล้วนะคะ เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนบ่ายสองกับวิชาภาษาไทยนะคะ
เจอกันตอนบ่ายสอง อ่า
ใครเสร็จแล้วออกได้เลยนะคะ คนที่ไม่เสร็จทำต่อได้เลยนะคะ ถ้าหน้าจอของครูต่ายดับไปแสดงว่าหมดเวลานะคะลูก
อุ้มเหรอ
แล้วนุ้ยอุ้มไป
ก็ว่า
วาย